อาหารที่ทานแล้วหน้าแก่ก่อนวัยมีอะไรบ้างมาฟังกันครับ อาหารแรกนะครับก็คืออาหารที่มีน้ำตาลสูงนั่นเองครับตอนที่เราทานเข้าไปนะครับก็จะไปทำกริยากับโปรตีนนั่นเองนะครับจะมีปัญหาตามมาคือทำลายชั้นของอิลาสตินแล้วก็คอลลาเจนนั่นเองครับและเมื่อทำลายชั้นนี้นะครับก็จะทำให้ผิวนะครับเกิดริ้วรอยก่อนวัยครับรวมถึงทำให้ดูแก่ก่อนวัยด้วยครับข้อที่2ครับอาหารแปรรูปครับมักจะพบโซเดียมนะครับไขมันทรานส์นะครับรวมทั้งสารปรุงแต่งต่างๆนะครับและเมื่อไหร่ที่เราทานเป็นประจำนะครับก็จะเกิดกระบวนการกระตุ้นกระบวนการอักเสบเกิดขึ้นในร่างกายนะครับก็จะทำให้เซลล์ผิวครับมีการเสื่อมสภาพเร็วปกติทำให้เกิดการแก่ก่อนวัยครับข้อที่3นะครับอาหารทอดและอาหารที่มีไขมันทรานส์นะครับเมื่อเราทานเข้าไปนะครับก็จะไปกระตุ้นกระบวนการอักเสบในร่างกายนะครับทำให้เกิดการเสื่อมสภาพของผิวที่เร็วขึ้นทำให้เกิดการแก่ก่อนวัยครับ และนอกจากนั้นในอาหารทอดยังมีอนุมูลอิสระครับซึ่งไม่เป็นผลดีต่อผิวครับข้อที่4ครับเนื้อสัตว์แปรรูปครับได้แก่ไส้กรอกแฮมเบคอนครับปกติอาหารกลุ่มนี้นะครับก็จะมีโซเดียมสูงครับและที่สำคัญนะครับจะมีไขมันอิ่มตัวที่สูงด้วยเหมือนกันครับและเมื่อไหร่ที่เราทานเข้าไปนะครับก็จะทำให้ไปทำลายสุขภาพของผิวครับทำให้เกิดการแก่ก่อนวัยได้ครับข้อที่5ครับคนที่ชอบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับถ้าหากทานไม่มากนักก็จะมีผลกระทบน้อยแต่ถ้าหากทานมากเกินไปนะครับผลลัพธ์ที่ได้รับนะครับอันแรกนะครับร่างกายจะขาดน้ำอย่างมากนะครับสังเกตไหมครับว่าเวลาที่ทานแอลกอฮอล์เข้าไปจำนวนมากนะครับเราก็จะมีการขับปัสสาวะออกมาเยอะนะครับทำให้ร่างกายเสียน้ำเยอะและตามมาด้วยเมื่อเสียน้ำมากก็จะทำให้ผิวเกิดการแห้งกร้านนะครับ